สวัสดีครับ ผมหมอยงครับ องค์การอนามัยโลกหรือ World Health Organization ได้ประกาศยกเลิกสถานการณ์ฉุกเฉินของโควิดแล้วนะครับ ทำไมองค์การอนามัยโลกถึงยกเลิกสถานการณ์โควิดออกจากภาวะฉุกเฉินทางด้านสาธารณสุขแล้ว มาฟังกันครับ สาเหตุสำคัญที่องค์การอนามัยโลกประกาศลดสถานะของโควิดออกจากภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุข สาเหตุเพราะว่าทั่วโลกประชาชนส่วนใหญ่ในโลกเราเริ่มมีภูมิคุ้มกันมากขึ้นจากการฉีดวัคซีนและจากการติดเชื้อโควิดที่ได้ภูมิคุ้มกันโดยตรงจากเชื้อเลยครับ องค์การอนามัยโลกได้เผยแพร่รายงานการประชุมของคณะกรรมการฉุกเฉินกฎอนามัยระหว่างประเทศเกี่ยวกับการระบาดใหญ่